ไฟนี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเรื่อยๆครับ
ประมาณ
ประมาณ20 วัน
อันนี้เรามาแทนไหมหรือว่ามวยในรายการ
ประมาณ เขาน่าจะเลื่อนมาครับ
อ๋อจริงๆเราต้องต่อยเมื่ออาทิตย์ก่อนป่ะใช่ป่ะแล้วก็เลยเลื่อนออกมาเลยมาเป็นอาทิตย์นี้
ใช่ ครับ
แต่เราก็ต่อยกับใครวันนั้นถ้าคู่ต่อยคนเดียวกันไหม
คนเดียวกันครับ
อ๋อเราก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ค่ายอยุธชัยครับ
อยู่ที่จังหวัด
จังหวัดเลยครับ
เลยตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
25
สูงเท่าไหร่
165
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
ตอนนี้56 50
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ตั้งรับครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับเพชรบัญชาเคยต่อยกันยัง
เคยแล้วครับ
กี่ครั้งละ
ครั้งหนึ่งครับ
ครั้งหนึ่งวันนั้นต่อยกันที่
ที่รังสิต
เป็นยังไงบ้าง
แพ้คะแนนครับ
พลาดแพ้คะแนนเข้าไปวันนั้นต่อยยูเวทร้อยเท่าไหร่
น่าจะ118น่าจะครับ
วันนี้มา120เนาะ อย่าง120นี่ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เขาน่าจะมาพอดี
มาพอดีเนาะคือมาสบายแล้ววันนั้นไปแพ้เขาลูกไหน
ก็ผมไปพลาดล้มยกห้า
ออกไปพลาดเองไปหลุดเองว่างั้นเถอะเลยล้มเลยไปเลย
ครับ
แล้ววันนี้มาเจอเขาใหม่
ครับ
คิดว่าวันนี้มาเอาคืนเขาได้ไหม
ที่ว่าวันนี้เอาคืนครับ
คือตั้งใจมาเอาแบบล้างตาคืนเลย
ครับ
ไม่พลาดเหมือนวันนั้นเนาะ
ครับ
วันนี้ต้องรัดกุมเลยนะ ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรงนะ
ครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะคืนพร้อมแจ้งเกิดด้วย
ครับ ครับ
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
3 โล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณของเราหลัก
70 78
เราคนจังหวัด
จังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับก็ช่วยชมช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเต็มที่ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิดพร้อมมาเอาชนะคืนด้วยวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับโอเคดูเราแป๊บนึงนะ นำตัวพี่หน่อย
ครับสวัสดีครับผมเพชรบัญชาหงทองมวยไทยหรือว่าตองขาวเชียงใหม่
ไฟนี้เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ3 อาทิตย์กว่าครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
หงทองมวยไทยครับ
อยู่ที่จังหวัด
เชียงใหม่ครับ
อยู่เชียงใหม่เลยและอยู่นั่นตอนนี้มีใครเป็นกู้ป้ากู้สอนหรือมั้ง
ก็มีหลายคนอยู่ครับนักมวยครับแล้วมีฝรั่งด้วยครับ
ก็ เพื่อนพี่ในค่ายแล้วมีฝรั่งที่เรียนก็ช่วยกัน
ใช่ ใช่ครับ
ตอนนี้เราอายุ
27กำลังจะเข้า28ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
168ครับผม
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
มีอยู่58 59ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับผม
วันนี้เลยต้องมาเจอบาลางเงินเจอมาไฟต์หนึ่งนะ
ครับ ใช่ครับผม
วันนั้นเป็นไง
วันนั้นชนะคะแนนครับ
คือเบียดกันมาเลยพลิกชนะเขาเลย
ครับผม
วันนั้นต่อยกันอยู่เวทร้อยเท่าไหร่
119ครับ
119วันนี้ต่อย120เนาะจริงๆเราต้องต่อยอยู่เมื่ออาทิตย์ก่อนนี้ป่ะ
ครับ ใช่ครับ
และเลื่อนมา ใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ผมต่อยที่ราชดำเนินครับต่อยกับมัจจุราช
อ๋อต่อยมัจจุราช
ประมาณ3 อาทิตย์นะครับ
แล้ววันนี้ก็เลยมาเจอกับบาลังเงินเหมือนเดิม
ครับ
คือให้มาให้เขาล้างตาว่างั้นเถอะ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
คิดว่าเขาล้างตาเราได้ไหมเมาชนะเราได้ไหม
ก็ต้องดูกันนะผมก็ ให้คำตอบไม่ได้ครับต้องรอดูครับ
แต่คิดว่ายากหน่อยละถ้าอยากกินเรา
ครับผม
ว่างั้นเถอะ <laughs> วันนี้120ถ้าเกิดเข้าชั่งน้ำหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกิน 0.9 ครับ
จุดเก้าก็มาวิ่งเนาะยืดเส้นยืดสาย
ครับผม ครับ
ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์ได้
ก็เต็มร้อยครับผม
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้ก็พร้อมมาย้ำชัยนะ
ครับผม
ไฟนี้คุมมากี่กิโลครับ
ประมาณ2 โล 3 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้ประมาณ
60-70 ครั้ง
เราคนจังหวัด
เชียงใหม่ครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก แฟนๆ FC ช่วยติดตามผมด้วยครับจะทำให้เต็มที่ทุกไฟต์ครับ
พอชนะกับฝากนะ
ครับ
เอาวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ